ครับเนี่ยการ กินปลาดิบอ่ะ คือมันจะช่วยเราที่ ให้ร่างกายเรา ไอ้ย่อยง่ายมันจะไม่เหมือนพวกเนื้อพวกอะไรเนี่ยพวกปลาดิบมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว
ปลาระวังแก้ว
เออ ก็ ทานปลาเยอะๆถ้าอยากอายุยืน
<laughs> จริงเปล่า
จริงๆไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ย
จริงเหรอคะ ป้าอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ฮะ
ป้าอายุเท่าไหร่คะ
เอาให้ทาย
<laughs> ใครทายถูกจะให้ปลาดิบโถนี้ใช่ไหม
เออ
ดูนะคะดู
โนอายุก็ เอา ง่ายๆเลยก็ กินกินเงินเดือน หลวงมาประมาณ สี่ปีแล้วแหละ
โอ้ย
แต่ว่าป๋านี่ต้องกินปลาดิบทุกวันเนี่ยนะฮะ
ใช่
อืม
ปลาดิบขาดไม่ได้
แล้วก็จะมีน้ำไอ้เก๊กฮวยด้วย
เออกับน้ำเจ๊กฮวย
ไหนน้ำเก๊กฮวยมันเป็นยังไงปะ
น้ำเจ๊กฮวยมันจะออกสีเหลืองๆอันนี้
เนี่ย คือคือแทบจะไม่กินข้าวเลยนะ
โอ
ใช่
น้ำเก๊กฮวย
เออ
้
แล้วก็ปลาดิบเนี่ยทำให้อายุยืน
เจ๊กฮวยเนี่ย ใช่
โอ
กินกับปลาดิบเนี่ยน้ำเจ๊กฮวยมันจะเข้ากันเลย
้ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองป้าถึงอายุ
ใช่
สุขภาพแข็งแรง
ใช่
แต่จะอยู่ถึงร้อยยี่สิบหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
<laughs> ไม่รีบไม่รีบเออ
อ่าใครรีบไปก่อนนะป๋านะ
เออใครรีบไปก่อนเลยเรื่องนั้นอ่ะเราไม่
เอาว่ากันไป